ไม่เคยมีว่าเนี่ยบุคคลเนี่ยผ่านเป็นพระโสดาบันแล้วแจกใบ ไม่มีค่ะไม่มีเลยเพราะฉะนั้น
เราจะรู้ได้ยังไง
ไอ้น่ะคือการที่เราจะไปสัมผัสอย่างนั้นเรารู้ยากไง
ใช่
เพราะใจของเราอ่ะมันไม่สามารถที่จะเป็นใจทิพย์ตาทิพย์เรามองไม่เห็น
อืม
เราไม่รู้ได้ว่าบุคคลท่านใดเป็นพระอริยบุคคลนอกเสียจากว่า เราไปเรียนรู้กับท่านแล้วท่านสามารถที่จะช่วยเหลือแก้สถานการณ์ยามที่เราปฏิบัติอยู่ แล้วมีความรู้สึกฟุ้งหนักและท่านจะช่วยให้ความฟุ้งนั้นน้อยลงได้ยังไงท่านจะมีวิธีของท่านด้วยประสบการณ์ใช่ไหมคะด้วยประสบการณ์ของท่าน
ไม่มีการประเมินแบบประเมินโดยทั่วไปหรือสังเกตหรืออะไรไม่ได้เลย
ทีนี้ ไม่ได้สังเกตก็ไม่ได้ แม้แต่ว่าผู้ที่สำรวมให้เราเห็นเราก็อย่าเพิ่งไปตีว่าใช่ไหมเราอย่าเพิ่งไปตีว่าท่านคือพระอริยบุคคลอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งไปให้ค่านะอย่าเพิ่งไปให้ค่าเพราะว่าอย่างพระสารีบุตรเนี่ยท่านก็กระโยงกระเยงของท่านใช่ไหมท่านเป็นอันดับหนึ่งของพระสาวกด้านขวาอย่างเงี้ยดูสิคะ มันตีค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าบุคคลนี้ดูสำรวมใช่ไหม นั่นแหละคือพระอริยะอย่างเงี้ยโอ้เราอย่าพึ่ง เรายังไม่เป็นพระอริยะเราแค่เป็นปุถุชนคนหนาด้วยกิเลสอยู่เลยแล้วเราจะไปตัดสินท่านได้ยังไงว่าท่านคือใครใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ควรนะจริงๆแล้วอะนะ อย่างที่เฮโลเฮโลกันไปเนี่ยข่าวที่นั่นที่นี่ใช่ไหมทั่วประเทศไทยบางทีนอกต่างประเทศก็มีอย่างเงี้ย บุคคลนี้บรรลุธรรม นั่งเครื่องนั่งรถขับรถ ไปหา โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าท่านแค่ไหนใช่ไหม คือปกติแล้วเนี่ยนะ บุคคลที่ยังเป็นปุถุชนหนาด้วยกิเลสเนี่ย ต้องการที่พึ่งค่ะ จริงไหมคะ ต้องการที่พึ่ง แต่ยังไม่เจอที่พึ่งที่แท้จริง พวกเราจะพูดกันเสมอว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอย่างเงี้ยนะข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง จริงไหมอย่างเงี้ยนะเข้าถึงจริงหรือเปล่า ถ้าจริงตรงนั้นคือพระโสดาบันแล้วล่ะ ถ้าจริงตรงนั้นนะคือพระโสดาบันแล้วคือเข้าถึงในคุณตรงนั้นแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าแค่พูดตรงนี้แล้วบอกว่าเนี่ยนะ เรา ได้ที่พึ่งแล้วอย่างเงี้ยเราต้องถามตัวเองว่าเรามีที่พึ่งจริงไหมเพราะคนส่วนมากต้องการที่พึ่งจึงขวนขวายแสวงหา เดินทางไปด้วยความเหนื่อยล้าแล้วไปหาที่พึ่งทางใจ ในที่ต่างๆโดยตีค่าเอาเองให้ค่ากันเอาเองก็มีใช่ไหมคะ ให้ค่ากันเอาเอง
ปาก
ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ปาก
เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็คือนี่การพูดครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ว่าใครก็คือทั่วไปที่สังคมคนที่ยังมีกิเลสอย่างพวกเราเนี่ยนะก็ยังมีกันอยู่ เข้าใจนะคะยังมีกันอยู่จนทุกวันนี้ <laughs> ที่พึ่งที่แท้จริงก็ยังหายังไม่เจอเลยเพราะว่าตัวเองยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้น ยังหาที่พึ่งที่แท้จริงยังไม่ได้ บอกว่าเอาแล้วพ่อแม่ล่ะเป็นที่พึ่งของเราไม่ใช่เหรออันนั้นก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่พึ่งทางใจที่แท้จริงอ่ะ เพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องจากเราไป <laughs> สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะแล้วพ่อแม่ทิ้งสมบัติไว้ให้สมบัติเป็นที่พึ่งตลอดไปใช่ไหมไม่ใช่ เพราะสมบัตินี่มันผลัดกันชม เมื่อสมบัติผลัดกันชมเดี๋ยวมันเป็นสาธารณสมบัตินะฮะ <laughs> เดี๋ยวคนนั้นชมคนนี้ชมเห็นนี่ เนี่ยโต๊ะตัวนี้เราชมใครก่อนชมก่อนเราตั้งเยอะแล้วใช่ไหมก่อนที่เราจะมาชมดูดีมันเก่าไปตั้งเยอะแล้วฮะ <laughs> นั่นแหละค่ะนี่พูดถึงว่านะถ้าบุคคลใดที่ครูจันทนาถามนะฮะว่าเออเรา อาจจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเนี่ย เป็นพระอริยบุคคลจริงไหม เราก็ต้อง ไปเข้าไปศึกษากับท่านแล้วถ้า เราปฏิบัติไปปฏิบัติไปกับท่านแล้วแล้วเราเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาอันนั้นแหละค่อยว่ากันอีกทีนะ <laughs> ถ้าไม่เคยปฏิบัติแบบอุกฤษนะฮะเขาเรียกอุกฤษ โอ้ย ห้ามคุยกับใครปิดวาจาปฏิบัติดูรูปดูนามไป ห้ามคลุกคลีเลยนะฮะ ปิดวาจา รับเรื่อง อื่นน้อยที่สุดแล้วก็ไม่รับเลยนะคะ บุคคลผู้ที่ฝึกจิตฝึกตนจริงๆเนี่ยจะต้องอุกฤษก็คืออยู่กับตัวเองและดูความเป็นไปของความรู้สึกที่เป็นรูปเป็นนาม คือไม่มีการที่จะส่งจิต ไปหาผู้อื่นเด็ดขาดเลยนะคะ การที่ไม่ส่งจิตไปหาผู้อื่นเด็ดขาดเพราะว่ามีสติระลึกรู้อยู่กับรูปกับนามที่เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้จิตเนี่ยมันไม่ไปคิดถึงผู้อื่น ไม่ไปคิดถึงสถานที่ไม่ไปคิดถึงเรื่องราวที่ไปเกี่ยวข้องมาทั้งหมด นี่นะคะถ้าอุกฤษจริงๆนะ แต่ถ้าไม่อุกฤษก็คือเดี๋ยวก็เข้า กรรมฐานเดี๋ยวก็ออก เนี่ย คนที่เป็นทหารเนี่ยก็เราก็รู้กันนะว่า พอถูกเกณฑ์ทหารเข้าไปทีนึงก็ทำตัวดี อยู่ในระบบแป๊บหนึ่ง พอออกมาแล้วก็เสียระบบเหมือนเดิม <laughs> อย่างเงี้ย
รู้อะไรเยอะอาจจะแย่กว่าเดิม
เหมือนกัน ใช่ค่ะเสียระบบไปเลยแล้วก็การจะเข้ามาสู่ระบบเดิมอีกมาฝึกแบบเป็นทหารเดียวไม่ยากมาก ซึ่งจิตไม่น้อมละเพราะไปน้อมเอาสิ่งข้างนอกซะเยอะแยะมากมายแล้วจิตที่จะน้อมมาในด้านวิเวกการที่อยากจะมาปฏิบัติให้ตัวเอง ได้บรรลุธรรมหรือว่าได้รู้มากขึ้นในสภาวะรูปนามน้อยมากอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเจอครูบาอาจารย์ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าจิตของเรายังอ่อนแออยู่นะคะ มันก็ไปไม่ถึงเหมือนกันแม้นครูบาอาจารย์ท่านจะดึงแล้วดึงอีกว่ากิเลสตัวนี้มันแรงดึงเราออกจากครูบาอาจารย์อย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็มีหลายคนแล้วนะที่กิเลสดึงออกจากแม่ชีอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไปกันหลายคนแล้ว
ติโทษนะ
ติเหตุกะ
ผมต้องแม่ชี
ค่ะ
ติเหตุกาบุคคลนี้แปลว่า
คน ปุถุชน
บุคคล ผู้มีเหตุสาม
สาม
ลุง
มีเหตุสาม
บุคคลผู้มีเหตุสามนะแต่เป็นปุถุชนก็ได้ เป็นพระอริยบุคคลก็ได้
ก็ได้
บุคคลผู้มีเหตุสาม บุคคลผู้อะไรนะ
มีเหตุสาม
บุคคลมีเหตุสามนั่นแหละค่ะ
มีเหตุสามคือมีไม่
มีอะโลภะ
มี มีอะไร
อะโทสะ
บุคคลผู้มีเหตุสาม
อะโมหะโดยเฉพาะเป็นผู้ที่มีปัญญามาตั้งแต่เกิด เรียกว่า ยังลงครรภ์ก็เป็นคนมีปัญญาแล้ว ยังลงหมายความว่าตายปั๊บเกิดทันทีเลยนะ
ปัญญามาด้วย
ปัญญามาด้วยเลยเพราะได้ศึกษาเอาไว้ดีแล้วในทางพระพุทธศาสนา นะศึกษาไว้ดีแล้ว ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติอย่างเงี้ยนะ เกิดมาใหม่โอ้โหเจอกัลยาณมิตรเลย ดีไม่ดีแม่ตัวเองนั่นแหละเป็นกัลยาณมิตรอย่างนี้นะพ่อแม่ตัวเองครอบครัวสิ่งแวดล้อมตัวเองนั่นแหละเป็นกัลยาณมิตร ก็ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยคนมีบุญไง คนมีบุญมาเกิดกับกลุ่มของคนมีบุญด้วยกัน ก็เลยแบบโอ้เหมือนก็ได้กุลบุตรกุลธิดาอะไรอย่างเงี้ยนะทางโลกนะฮะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เมื่อเป็นอย่างนี้นี่ก็เอาคนนี้มันมีปัญญาเด็กบางคนนี่ มีปัญญาทางโลกไอ้ทางธรรมมากกว่าพ่อแม่นะคะ